อะไรนะบาส
เขาก็โดนดอกแดกดอกแดก
ดอกแดก
ฮัลโหล
ดอกแดกเคียอะไรมึง
ฮัลโหล
เออก็ไม่ตอบอ่ะแม่มึงถามว่ากูฟันเลยอ่ะ ก็ไม่ตอบ
ทำไมกูจะไม่ตอบอ่ะ
เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกันอ่ะโอเคครับทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับทุกคนหลายๆคนเนี่ยนะครับอยากให้ผมเนี่ยแกล้งดีมมากๆเลยใช่ไหมครับได้ครับทุกคนเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแกล้งดีมอีกแล้วนะครับทุกคนโอเคโอเคเพื่อนวันนี้เราก็จะมาวางแผนแกล้งดีมกันอีกแล้วเว้ย
อืม นั่นเหรอ
เฮ้ยรอบที่แล้วอะไรนะน้องมีนเหรอ
เอาไงดี <laughs>
เราเรียกน้องมีนใช่ไหมเดี๋ยวรอนี่ทุกคนเราจะไม่ได้แกล้งนอกใจหรือแกล้งอะไรนะครับทุกคนแต่ผมเนี่ยจะมาแกล้งเมินดีมนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะเมินเลยนะครับผมเออแบบจะเมินแบบเมินเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาของดีมดีกว่านะครับว่าดีมเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปชวนดีมนะครับผมมาเล่นเนาะเออตอนไปไปชวนเขาเนี่ยโอ้โหไปชวนเขาเล่นด้วยนะแต่ก็มาเมินเขาด้วยโอ้โหกูนี่โคตรสุดยอดเลยจริงๆ
คั่วจริง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็มาเริ่มชวนดีกว่าครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมที่กดไลค์แชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยกดแล้วเนี่ยขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปกันเลยโอ้โหล่าสุดนี่มีแชร์เออมีแชร์ด้วยนะโอ้โห แชร์ซะน่ากินเจียวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็ทักไปหาดีมแล้วกันนะครับนี่นะครับทุกคนผมทักไปนะครับเธอเล่น Bloxfruits กันมาฟาร์มวิวโอ้ยอ่านแล้วอ่านไวซะด้วยนะครับผมเฮ้ยโอเคนะครับผมโอเคตอบแล้วตอบแล้วทักนะครับผมรอนะครับทุกคนฮะ เล่น Bloxfruits เอ้ยอ่านไม่ออกกันน้องโอ้เล่น Bloxfruits เออ
ๆอ่านไม่ออกเฉย
เออ เออทักไปก่อนนะครับผมเล่น Bloxfruits ตอนนี้เหรอเออตอนนี้แหละมันจะตอนไหนวะตบบ้องหูให้เออ
สักทีสักที
อาเชได้โอ้โหอาเชได้บอกเลยว่าโดนแน่นะครับเดี๋ยวผมชวนเข้า ที เอส ก่อนนะเออเข้า ที เอส ด้วย นี่เข้า ที เอส ด้วยเออบาร์พอไหมใช่ไหมเพื่อน
ทำละ
เฮ้ยอย่างนี้มันก็ต้อง สักหน่อยดีว่าเออเดี๋ยวรอดีมเข้า ที เอส เออจ้า เออจ้าโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยให้ดีมนะครับผมทำการเข้า ที เอส กับเข้าเกมมาก่อนโอเคเราตัดไปตอนนู้นกันเลยดีกว่านะครับผมไปเลย let's go man
A few moments later.
ย่าเอ้ยเข้าเกมมาแล้วว่าบาสเพื่อนดีมเข้าเกมมาแล้ว
สุดยอดมึงโดนแน่
อุ้ยโดน โอเคเข้าทีเอสมายังวะ เออเขาทีไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวกูจะดึงลงมาละเออเดี๋ยวถ้าแบบเริ่มแผนการเนี่ยกูจะโป๊มึงใน ที เอส นะเพื่อนเคปะเออถ้าเริ่มแผนการกูจะโป๊ไปเคเดี๋ยวกูดึงดีมลงมาก่อน
ได้เลย
User was moved to your channel.
ฮัล โหล
เธออยู่ไหน
<laughs> อ่ะเขาอยู่โลกแรกเนี่ยก่อนแรกกับไอ้บาส
ไม่แต่ตอนเนี้ยเขาอยู่ในเรือ เออเฮ้ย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 
เรืออะไรวะ
เนี่ยเนี่ยเขาอยู่โลกที่เหมือนเราจะไปน้ำวนกันอะ
ไปน้ำวน
เฮ้ยเฮ้ยเรือหาย
อ๋อ <laughs> โอเคเธอเดี๋ยวเขาก็เอ้ยเธอก็ต้องฟาร์มก่อนนั้นสิเธอต้องฟาร์มไปก่อนเออลงไปในน้ำวนเธอไปฟาร์ม
เราไม่มาช่วยกันหรอ
ฮะเดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวเขาไปเออเขาเขาแบบว่าไอ้นี่ไงเล่นไก่บาสอยู่ตอนเนี้ยอยู่ในโลกนี่
อ๋อไอ้บาสมาด้วยเหรอ
เออนี่ไงเอาเธอไม่เห็นใน
ใช่ใช่
ที เอส เดี๋ยวนี้ <laughs> ไอ้บาสอยู่เนี่ย
โอ้
ไม่เขาไม่ได้กดเข้าไปดู
เออนี่จะมาเมินในบาสได้ไงเออเพื่อนเรานะเนี่ย
เออ โหดร้ายวะ
โทษได้ปะล่ะ
ไม่ให้ผ่าน
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็
ไม่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยว่ะทำไมวะ
<laughs> หูตึงเหรอ
อ้าว
<laughs> หยอกหยอก
เราต้อง เราต้องกดอันแรกหรืออันสองนะลืมแล้ว
กดอะไร
กดฟาร์มอ่ะ
กดฟาร์มเหรอกดกดอันแรกก่อนเอ้ยอันสองแล้วมั้งอันสองอันสอง เธอน่าจะเวลสี่ร้อยแล้วเออเดี๋ยวเขาเล่นกับบาสเดี๋ยวเขาลงไปช่วยนะโอเค
เอ้าแล้วจะมานานไหม
นะไม่นานไม่นานไม่นานเดี๋ยวพามา พี พี เล่นกันดีกว่าเพื่อน
มามาเจอก็อารีนาเลย
เออเออเออเดี๋ยวกูไปเกาะอารีนานะ
เธอ เธอไม่มาหาเขาเหรอแล้วจะเล่นยังไงอ่ะเนี่ยแล้วเขาจะฆ่ามันยังไงเขาจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ยเธอไม่มาหาเขา
มาบาสบาสไปไปเกาะอันนั้นเลย
ไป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 
อ้าว
เจอกันที่ก่อนเลย
โอเค
ฮัลโหล
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอเปลี่ยนเป็นผลหนวดดงหนวดดำอะไรก่อนจะได้แบบโหดๆไงเพื่อน
แบบขอเต็มที่ขอเต็มที่
ฮัลโหล
จัดไปน้องชาย
เธอ ทำไมมันกดอันนี้ไม่ได้วะอ๋อได้แล้วทำอะไรอยู่มามาช่วยเขาฟาร์มหน่อยไอ้บาสด้วยเร็วๆเดี๋ยวเขาไม่ไม่เวลห้าร้อยนะเว้ย
โอเคกูหาผลหนวดดำอยู่เพื่อนกูหาไม่เจอ
มึงมึงถึงยังเนี่ย
แป๊บนึงหาผลหนวดดำก่อนจะได้แบบโหดๆโฉดๆฮะอะไรนะเธอ
ฮัลโหล มาไม่มาช่วยฟาร์มหรอ
อ๋อช่วยช่วยแป๊บนึงแป๊บนึงเธอแป๊บนึง
แป๊บนึงนี่โถ
เอออย่าเพิ่งรีบดิอย่าเพิ่งรีบดิ
ทำอะไรอ่ะเอ้า
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยน้องพี่จะ
ก็เธอมา
พี วี พี เดี๋ยวพี่ไปช่วย
อืม
โอเคเดี๋ยวเขารอก็ได้
โอเค จัดไปเพื่อนกูกำลังไปก่อนนู้นนะ
เขาต้องฟาร์มถึงเวลเท่าไหร่อ่ะ
กูกำลังซิ่งเลย เนี่ยกูซิ่งไปเลยเพื่อนเรือโคตรแรงกูบอกให้ตัวแรงเนี่ยตัวแรงแห่ง
เขา ดิว
Bloxfruits เลย
เขาต้องฟาร์มถึงเวลเท่าไหร่
ไปบ้านถึงก่อนยัง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ดิว
โอเค
ได้ยินปะ
ต้อง
เอ้า
กำลังไปนะเพื่อน
เออเซตสปาด้วยนะอย่าลืม
ดิว
เออพี่ไม่ลืมพี่ไม่ลืม
กูก็อยู่กู ฮัลโหล กูก็อยู่ในนี่ทำไมไม่มีใครได้ยินกูอะอะไรทำไมกู ไอเดียวเขาเขาเขาฆ่ามอนแล้วอะแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นเวลเลยอะ
มาเอายังเพื่อนเอาอะไรเอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ เอาเลยป่ะ
เอ้า
มายืนมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
อะไรวะ ฮัลโหลได้ยินปะ
กูเปิดฮาคิแล้วอะไร
เดว เดว
อะไร
ฮัลโหล
มาดิบาสมาดิมาดิเอาดิเอาดิเอาดิ
มาเลยมาเลย
นี่ครับ
ไอเดียวได้ยินกูปะ
ปึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บโอ้โหไม่โดนเพื่อน
ทำอะไรน้องทำอะไร
อ่าบอกเลยว่าได้นัว
ชวนมันเล่นทำไมวะ
เออ
ฮัลโหล
หลบหลบก่อนมาดิมาดิมาดิ
เดียว
อ่ะเธอ
ทำไมบอกจะมาช่วยเนี่ยมันไปไม่เป็นแล้วเนี่ย
ช่วยแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับโอ้ย
จะตายแล้วช่วยหน่อย
โอ้ยโอ้ย
แล้วมาชวนฟาร์มทำไมวะ
เอ้ย นี่นี่ไง
เออไม่ได้แดกหรอกโง่
เอ้ย แม่งหรือเปลี่ยนเป็นเลขสามมึงบอกเลยถ้ากูเปลี่ยนนะเมื่อกี้มึงตาย
อันนี้เธอ เธอนี่กันอยู่เหรอพีพีเหรอ
มาดิกูดูดโอ้โหไม่โดนป่ะ
โง่
นี่ไง
นี่ไง
ฮัลโหล
โง่ดูดนี่ไงโง่
อันนี้เธอเล่น
นี่ไอ้โง่ นี่
นี่ไงโดนโง่
โอ้ย
อุ้ยโดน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 มาดิครับมาดิครับ
ดิวอันนี้แกเล่นกับบาสอยู่เหรอ
มามามาเพื่อนมาจะเอาอีกเหรอมึงไม่เข็ดเหรอเพื่อน
ได้ยินไหม ไอดิว
มึงไม่เข็ดเหรอมึงไม่เข็ดเหรอ
ทำไมถามไม่ตอบอ่ะดิว
นี่ไงดูดไงจังหวะนี้ไงนี่ไงมาดีมาดีนี่ไง
ก็แลกแลกกันมา
ก็แลกกันไปก็แค่นั้นแหละมามาดิครับอุ้ยอุ้ยไม่โดน
ฮัลโหล ไม่มันไม่ได้ยินเหรอวะหรือว่าอะไรวะ
มาดิครับ เฮ้ยทำไมดีมเงียบวะ
ทำไมไม่มีใครได้ยินกูอะ
เออ
ดีมเงียบวะ
ได้ยินปะ
ชวนมาเล่นแต่แบบว่า
ฮัลโหล
<laughs> เงียบกูแบบมัน ไม่รู้วะเงียบ
กูไม่ได้เงียบมึงได้กูอะได้ยินเสียงมึงมึงได้ยินเสียงกูเปล่า
กูสาห์ชวนมาเล่นนะเว้ยไอ้เหี้ยทำไมเขาเงียบใส่วะ น่าหงุดหงิดวะ
ฮัลโหลดิว
แบบให้ฟาร์มก็เออมา พี วี พี รอแป๊บหนึ่งให้รอก็เงียบใส่อะไรไม่พอใจอะไรก็ไม่รู้
อะไร มึงไม่กูไม่กูไม่ได้ไม่พอใจมึงได้ยินกูหรือเปล่ากูอะได้ยินมึง
มาดีเพื่อน
ดูดิขนาดพูดขนาดนี้แล้วเงียบกริบเลย
ฮัลโหล
<laughs> ไอ้กูงงเหมือนกันช่างแล้ว
โคตร
ฮัลโหล
กันเล่นเล่นต่อ
ตึงอ่ะตึงใส่เฉยเลย
เออตึงใส่เฉยเลย
ตึงเฮียอะไรกูไม่ได้ยินเสียงพวกมึงพวกมึงอะกูได้ยินเสียงมึงแต่มึงอะได้ยินเสียงกูหรือเปล่าก็บอกให้มาช่วยฟาร์มทำไมมาถึงไม่ได้ยินเสียง
มาดิ เอ้ยอ้าวอ้าวเอาดีเพื่อนเจ็บนะเจ็บนะเพื่อน
ก็แลกแลกกันไป
ก็แลกกันไปกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วอุ้ยโอ้โหเจ็บว่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนกูดูดิทำไมดีมเงียบจังวะเราไปก่อนนู้นดีกว่าปะ
ไม่ไหวจริงหรอ ไม่ไหว ไหนไปดูดิ
มันไม่รู้อยู่ปะเนี่ยทำไมถึงเงียบๆใส่วะ
นั่นเด็ก
ฮัลโหล
เขาเขาแบบกะจะเมินเราเบ้ากะจะเมินเราเออแบบว่าเออไม่เล่นใช่ไหมไม่เล่นกับกูอะไรเงี้ยก็แบบเมินใส่เราอะไร
ฮัลโหล
ใช่เฮ้ยกูไปด้วยกูไปด้วย
อ่ะ เออ <laughs> ไอ้เหี้ย เอ้ยขึ้นดิขึ้นดิน้อง
อะ
เออ
ฮัลโหล
เฮ้ยกูตกเลยอีกแล้ว
กูทักเฟซแล้วทำไมไม่มีใครตอบกูวะ
ตัวเหี้ย อะไรนะบาส
เขากระโดดดอกแดกดอกแดกนะ
ดอกแดก
ฮัลโหล
ดอกแดกเคียอะไรมึง
ฮัลโหล
เขาบอกเขาอยู่ก่อนนี่เดี๋ยวกูลงไปดูก่อนสงสัยงอนไงเราไม่ช่วยฟาร์มไงสงสัยเป็นงี้ไงก็เลยแบบอาการออกอะไรอย่างงี้ไง
ไอ้ยังไง เออ
อันเนี้ยก็อยู่เว้ยแต่แต่ไม่ตอบไม่พูด
เออ ตึงตึงตลอดอ่ะ
นี่ไง
ฮะมันเป็นอะไรนักหนาฮะ
เอ้า
ฮะ มันเป็นอะไรนักหนา
กูไม่ได้ยินมึงอะได้ยินเสียงพวกกูหรือเปล่ามึงอะเมินใส่กู
ก็ที่อ่ะ
เออก็ไม่ตอบอ่ะแม่มึงถามว่ากูฟันเลยอ่ะเนี่ยก็ไม่ตอบ
ทำไมกูจะไม่ตอบอ่ะ
ทำเป็นเงียบทำเป็นเชิงตึงใส่โอ้ยอย่างงี้มันน่าเบื่อจะมาฟาร์มก็มาฟาร์มเขาเล่นเล่นกับบาสรออะไรเงี้ยแต่มันเป็นหงุดหงิดไม่ตอบไม่อู้
บ้าปะวะได้ยินปะ
ไม่ได้ยินป่าวอ่ะ
ฮะ
บอกว่าได้ยินป่ะ ก็ได้ยินนะไม่เห็นพูดอะไรเลย
เอาเพียงแกไม่ได้ยินปะอะไรเออเงียบทำไมเงียบเพื่อเงียบเพื่อ
ตึงทำไมก่อน
กูกูเชิงตึงใส่ไปเลยเงียบเพื่อ เงียบเพื่อ
อะไรวะ
จะเงียบเพื่ออะไรก็แบบชวนมาฟาร์มแล้วเพื่อนเออเราแค่ไปพี
ไอ้เหี้ยกูงงอ่ะกูมาเงียบอะไรอ่ะกูก็พูดอยู่ปกติอ่ะ
วีพีรอบอกแป๊บหนึ่งทำทำเป็นไม่ตอบทำเป็นนู่นนี่นั่นเนี่ย
ใครเขาเงียบมึงบ้าปะวะ
แค่ไม่ช่วยฟาร์มแป๊บเดียวเอง
เออ
ตึงใส่ไปแล้ว
<laughs> เฮ้ยยังงงนะเว้ยกูเจออย่างงี้กูงงจริง
เกิน
เกินอะไรอ่ะมึงอะไรมึงอย่างเงี้ยอะไรเราคุยอยู่ใน ที เอส เนี่ยเออ
เออ
คุยกันอยู่ใน ที เอส เนี่ย คุย กันอยู่ ใน ที เอส เนี่ย เธอเงียบ เออเงียบเองแล้วก็มาอะไรเองไม่รู้อะ แกแกไม่ได้เสียงเราก็ก็มึงเงียบเลยไม่ได้ยินไงโอ้ ไม่เข้าใจอะไรเข้าใจอะไรยากเหรอ
ถึง ถึงตึงมันจะได้ยินได้ไงอ่ะเออ
อุตส่าห์ชวนเล่นแบบเออมาเล่นด้วยกันช่วยกันฟาร์มจะได้นี่ไง
ใช่ จะได้ไว
เออ แค่แบบขอฟาร์มขอแบบเออเล่น พี วี พี กันแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยก็ทำเป็นเมินไม่พูดกับเรา เราผิดอะไรคำถาม
ๆใช่ แค่จะแบบฝึกฝนฝีมือแค่นั้นเอง
เออฝนแบบเอาไป พี วี พี เนาะเจอแบบว่า คนโหดๆอะไรเงี้ยเองอะไม่ได้ยินอะไรกูจะไม่ได้ยินอะไรเขาไม่พูดเองโอ้
เออ ยังไม่เห็นได้ยินเลย
งงกูงงใจว่ะ
เออ พ่อว่า
โอ้กูท่อท่อท่อจริงไงกูเจอกูท่อจริงโอ้ไม่เล่นแล้วเอ้า
เอา อะไรเนี่ยโอ้
เอ้า อะไรวะ
ไม่พูดแล้วก็ดึงแล้วก็ไม่เล่นอะไรเนี่ย
เออ
User disconnected from your channel.
อ่ะเกิน
อันเนี้ยแล้วก็ออกเรียนเอ้า
เกิน
โอ้อะไรเนี่ยพี่บาสเฮีย
ชิบหายแล้วมึงแม่ง เป็นเรื่อง
ไอ้เหี้ยกูก็แกล้งเมินไง
หาแต่เรื่องหาแต่เรื่อง
คือวะคือวะ คือวะไอ้เหี้ยเฮ้ยแล้วกูต้องง้อกูว่ารอบนี้ไม่ปล่อยให้เห็นคลิปดีกว่าเดี๋ยวมันบานปลายว่ะกูว่ากูโทรง้อเลยดีกว่าเพื่อน
คือดิ ตัดดิ
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวบาสดีมาทักมาเลยเว้ยฮัลโหลได้ยินมาในเพจอ่ะ เออเฮ้ยเดี๋ยวโทรง้อโทรง้อโทรง้อก่อนโทรง้อ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิจะรับเปล่า โทรไปแล้วจ้าไม่รับสาย
ตายว่ามึงตาย
เพื่อนดีไม่รับว่างี้ทุกเมื่อไหร่จะรับ ไม่รับว่ะ เอาไงอะ
ว่า
โอ้ต่อไป
ฮัลโหลเธอ
ว่า
เนี่ยดีไปพูดอีกแล้ว
เออ
เออ เออ ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินเปล่า
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ว่า
เขาแกล้งเด้อ
ฮะ
เขาแกล้งเด้อ
แกล้งอะไร
เนี่ยเขาอยู่กับไอ้บาสในทีเอ็นเนี่ยแล้วเขาแกล้งแบบแกล้งเมินเธอไงอันนี้เขาทำคลิปอยู่
เอ้า แล้วเธอไม่สนใจความรู้สึกเขาเลยว่าเขาว่าเออแล้วเธอชวนเขามาเล่นอย่างเงี้ยเธอก็ทำเป็นไม่ได้ยินเสียงเขาว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่ก็แกล้งไงก็เด็กขอมา เอฟ ซี ขออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาแกล้งเล่นโอ้ ออกเลยเหรอออกเกมออกทีโอทีเอสเลยเลยเหรอ
ก็พูดไปแล้วไม่มีใครได้ยินสักคนหนึ่ง
ทำไมเธอต้องร้องนะครับน้องไม่ต้องร้องไห้นะ
แล้วเขาก็ทำเราไม่ค่อยเก่งเรื่องคอมอ่ะพอมันไม่ได้ยินแล้วเขาก็แบบเอ้าโอ้จะทำยังไงอ่ะ
เนาะ ไอ้เขาแกล้งเขาแกล้งได้ยินได้ยินหมดได้ยินหมด เขาแกล้งเฉยๆโอ้ขอโทษเธอขอโทษ
<laughs> แกล้งเราทำ แปะมึงเหรอ
เออ แกล้งเล่นแกล้งเล่นไม่มีไรเธอเออ
ไม่
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
เขาเขาอยู่เขาอยู่เกาะเดิมไปแค่นี้แหละ
ไม่เอา
ว่างก่อนเออ เอฟ ซี น่าจะสะใจกันแล้วแหละคลิปเนี้ย
อ๋อ ไม่อ่ะเธอไม่ชอบแกล้งเราเธอไม่เคยโดนแกล้งบ้างเธอไม่รู้สึกหรอก
อยากโดนแกล้งครับ
อยู่ไหนอ่ะไปหาด้วย
อ่ะ โอเคทุกคนครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเป็นยังไงครับการที่ผมมาแกล้งดีมทุกคนก็ก็ชิวอ่ะเนาะชิวเกินนะครับโอเคใครที่ชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ผมขอ หนึ่งพัน ไลค์ทุกคนกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ด้วยนะครับแล้วคลิปแกล้งต่อไปเนี่ยจะมาไวๆเลยนะครับผมใครอยากให้แกล้งดีมแบบไหนอยากให้แกล้งอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องให้ถึงอ่ะ
ใครอยากแบบเออให้แกล้งอะไรก็แบบว่าคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมทุกคนเออบอกมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแกล้งให้เด้อเฮ้ยแล้วนี่มันอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอาเอาโดนลูกหลงตายซะงั้นน่ะโดนลูกหลงตายซะงั้นน่ะโอเคทุกคนครับเจอกันคลิปหน้านี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมเออตายแล้วกู
เอ้า ไม่ต้องเลยสมน้ำหน้า